โรคไตเรื้อรังนั้นเป็นปัญหาระดับโลกรวมถึงในประเทศไทยนะครับ มีปัจจัยที่เกิดขึ้นโดย สอง รูปแบบใหญ่ๆนะครับ สาเหตุที่หนึ่งเนี่ยจะเกิดจากโรคไตทางพันธุกรรมนะครับ ซึ่งโรคที่พบได้บ่อยเนี่ยก็คือจะเป็นโรคไตถุงน้ำ สำหรับสาเหตุในกลุ่มที่สองก็คือเป็นโรคไตที่เกิดขึ้นจากภายหลัง สาเหตุที่พบได้บ่อยได้แก่โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ณ ปัจจุบันก็ได้ขยายการให้บริการจากโรงพยาบาลมะเร็งเนี่ยไปสู่การให้การบริการรักษาที่มีโรคที่มีความซับซ้อนนะครับ ซึ่งการผ่าตัดปลูกถ่ายไตก็เป็นหนึ่งในบริการที่โรงพยาบาลเนี่ยเปิดให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย
สำหรับผู้ป่วยทุกรายนะคะที่เข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าในทุกๆขั้นตอนก็จะมีพยาบาลและเจ้าหน้าที่ในทุกหน่วยงานนะคะที่จะคอยดูแลแล้วก็อยู่เคียงข้างตลอดเวลาค่ะ
บทบาทของเภสัชนะคะในการดูแลผู้ป่วยปลูกถ่ายไตเนาะก็คือจะเริ่มตั้งแต่ก่อนทำการปลูกถ่ายไตเลยอะค่ะประเมินถึงการที่คนไข้รับประทานยาเดิมอยู่เนี่ยรับประทานยาถูกต้องไหมแล้วก็แจ้งคนไข้ว่าเมื่อคนไข้ปลูกถ่ายไตเนี่ยเขาจะต้องทานยากดภูมิเนาะไปตลอดชีวิตสามารถทำได้ไหมถ้าคนไข้ทำในเรื่องนี้ได้ก็คือคนไข้ก็คือสามารถจะไปปลูกถ่ายไตได้ในช่วงที่คนไข้นะคะมา admit เพื่อทำการปลูกถ่ายไตเนาะเภสัชก็จะแนะนำโปรโตคอลนะคะเกี่ยวกับการให้ยา induction นะคะว่าขนาดยาเหมาะสมไหมถูกต้องไหมนะคะแล้วก็เมื่อคนไข้ปลูกถ่ายไตเสร็จแล้วอะค่ะเภสัชก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับยากดภูมิว่าต้องทานยาตรงเวลาต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะมีการเจาะเลือดนะคะติดตามวัดระดับยาเนาะ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงหลังผ่าตัดที่คนไข้ได้รับยากดภูมิอย่างเงี้ยค่ะ กินได้ทุกอย่างไหมก็อาจจะไม่ไม่ทุกอย่างอาหารที่ unhealthy อย่างเช่นไขมันสูง โซเดียมสูงอ่ะพวกนั้นเราก็ยังอยากให้เลี่ยงอยู่ค่ะ อาหารที่กินเข้าไปก็คือสำคัญมากต้องเป็นอาหารที่ low bacteria เลย very low เลยก็คือทุกอย่างต้องปรุงสุกสะอาดผ่านความร้อนค่ะ กลุ่มอาหารที่ไม่ผ่านความร้อนอย่างเช่นผักสดผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องงดทั้งหมดเลยค่ะ เป็นระยะเวลาขั้นต่ำก็คือหนึ่งเดือนค่ะ
ก็ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนคือต้องควบคุมทั้งน้ำการกินต่อวันควบคุมอาหารแบบเออโปรตีนเยอะก็ไม่ได้เค็มเยอะก็ไม่ได้แบบปรุงรสอาหารปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แต่พอผ่าตัดปลูกถ่ายมาก็กินได้ปกติค่ะร่างกายก็ปกติ
สำหรับผู้ป่วยที่มีความสนใจที่จะเข้ารับบริการในเรื่องของการผ่าตัดปลูกถ่ายไตนะครับ สามารถที่จะติดต่อได้ที่ศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะและเนื้อเยื่อ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยจะมีเบอร์ติดต่อแล้วก็มีเบอร์ไลน์ที่แสดงให้ท่านเห็นนะครับ